ปาล์มจะทำการทดสอบ Kelly Cream ค่ะว่าปลอดภัยไร้สารอันตรายทั้ง 4 ตัวหรือเปล่านะคะสเตียรอยด์ค่ะ ไฮโดรควิโนนนะคะ ปรอท แล้วก็กรดเรทิโนอิก ขั้นตอนการทดสอบนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนสีตามนี้แสดงว่า Kelly Cream ของเรานะคะ ปลอดภัยไม่มีสารอันตรายทั้ง 4 ตัวอย่างแน่นอนค่ะ จากการทดสอบหาสารอันตรายทั้งหมด 4 ชนิดนะคะ ทั้งปรอท สเตียรอยด์ ไฮโดรควิโนน และกรดเรทิโนอิกค่ะ สรุปได้เลยนะคะว่า Kelly Cream ตัวนี้ปลอดภัยไร้สารอันตรายทั้ง 4 ตัวเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สาวๆ มั่นใจได้เลยใครที่กำลังตัดสินใจจะใช้ Kelly Cream อยู่นะคะ แนะนำเลยค่ะ
โทรเลย 1577 หรือทักไลน์ @KellyCream